หลวงปู่พระราธิฐาน ท่องพระลานคนเกินร้อยต่อยตำนวนภาษาถิ่น โอ้ยนอพ่อเสียงแค่ลำยังบ่สิ้นยังเยือนสู่ผู้อีสาน
หาอะไรมึงเห็นว่านั่นน่ะ
ช่องพระลานนมัสการน้อมความที่พวงได้เจ็ดอ่าน เปียกโพไซเป็นตางาน บริวารน้ำเพิงสน ผลบุญผู้วาง เพิ่นแพ้ภายสายต้องทำ โอ้ยละเด้อ
เต้ยเต้ย
ถ้าให้พิสูจน์ฉันต้องพูดเต็มปากเต็มคำ ถึงฉันจำช้ำเพราะเธอที่ฉันบูชา หากฉันตาย